สวัสดีครับทุกๆคนกระผม BeeeZaaaa นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่า Pal ตัวไหนดีที่สุดในหน้าที่ต่างๆของมันนะครับ ในคลิปนี้จะไม่มีการแนะนำตัวที่ต่อสู้ดีนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าตัวที่ต่อสู้แล้วแต่คนชอบเลยจะดีกว่า อ่ะคราวนี้เรามาเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวของเราที่สุดเลยนะครับ ก็คือ การตัดไม้ การตัดไม้นะครับ ตัวต้นเกมที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ นี่ครับพี่กวางม่วงของเรานั่นเองหาง่าย ตัดไม้ดีนะครับ แล้วก็ตัดไม้ตลอดด้วยมี skill ตัดไม้อันเดียวส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำได้ที่อยู่ใกล้ๆ นี่นะครับก็คือไดโนซอมมีตัดไม้เวล2เหมือนกัน แต่ว่ามี skill ปลูกพืชมาด้วย เพราะฉะนั้นก็จะสู้ตัดไม้สู้เจ้ากวางตัวนั้นไม่ได้ ต้นเกมผมแนะนำ2ตัวนี้เป็นหลักนะครับ เพราะว่าหาง่าย หาง่ายที่สุดแล้วจับก็ไม่ได้ยากมาก เหมาะกับตัวต้นเกมนะฮะ ต่อไปเป็นตัวที่ผมแนะนำตัดไม้ดีที่สุดนะครับ จริงๆจริงๆเจ้าบูชิตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่น้องมี skill ค่อนข้างหลากหลาย เดี๋ยวตัดไม้แล้วไปทำอย่างอื่นนะฮะ เดี๋ยวบางทีก็ทำอื่นไม่มาตัดไม้เลย ซึ่งตัวที่ผมแนะนำที่สุดก็คือเจ้าตัวนี้ ตัวที่ผมแนะนำท้ายเกมนะครับ นั่นก็คือเจ้าวัมโป้นี้นะครับ เพราะว่าน้องมี skill ตัดไม้เลเวล3แล้วก็มี skill เคลื่อนย้ายสิ่งของเลเวล4นะครับ หลักๆผมมองแค่2อย่างนี้ไม่ได้ไปสนใจ2อย่างบนเลย เพราะว่า skill Handiwork เดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของ Anubis เอานะครับ skill ตัดไม้เลเวล3 skill Transporting เลเวล4เท่านี้เพียงพอสำหรับงานไม้แล้วนะครับ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการทำเหมืองหินนะครับ เหมืองหินนะครับ ก็คือตรงนี้ ผมขอแนะนำว่าถ้าจะเอาไอ้ stone pit ไอ้ที่ขุดหินตรงเนี้ย สร้างแยกจาก ฐานหลักของคุณนะครับ ฐานหลักที่จะมีอะไรเยอะๆฮะมาไว้ใน ฐานฟาร์มแร่แบบนี้แบบผมก็ได้ เพราะว่าเราจะได้ใช้อนุบิสได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ อนุบิสที่มีความสามารถในการ craft ของเลเวล4นะฮะ แต่ว่าน้องชอบขุดหินเป็นชีวิตจิตใจ <laughs> ผมก็เลยต้องย้ายมาตรงนี้เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะฮะ อ่ะ แนะนำ Pal ที่ดีสำหรับการขุดหินนะครับ ช่วงต้นเกมนั่นนี่เลย ง่ายที่สุดคือเจ้าแมว เจ้าแมวมี skill ขุด หินนะครับเลเวล1ใช้ได้เลยฮะเรื่อยๆ จนถึงกลางเกมได้เลย หรือว่าจะ ใช้น้องดีเพโซก็ได้ <laughs> ต้นเกมนะฮะ หาไม่ยากเหมือนกัน หมูก็ใช้ได้นะครับ หมูใช้ได้ใช้ค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่ามี skill mining อันเดียวด้วย ต้นเกมไม่ค่อยซีเรียสครับ ต่อไปกลางเกม กลางเกมจะเป็นเจ้านี่ ดูมัดนะครับ มี skill mining level 2สามารถขุดแร่ได้ mining level 1ขุดแร่ไม่ได้นะครับ บอกไว้เผื่อบางคนยังไม่รู้นะฮะ ต้องเป็นเลเวล2แต่กลางเกมตัวที่ขุดแร่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ นี่ เจ้าทอมแบทนะครับ มี skill mining level 2 เหมือนกัน แต่ว่าน้องไม่นอนตอนกลางคืนนะครับทำงาน 24 ชั่วโมงเลย เวลาเหนื่อยหรือว่าค่าความเครียดเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ ค่อยไปนอนของเขาเองนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นตัวกะท้ายเกมท้ายเกม เอ้ยเลยจำได้ว่าอยู่ใกล้ๆนี่ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัว OP ที่สุดสำหรับการขุดเหมืองนะครับ คือเจ้าเต่าขนอง เต่าขนองนะมี skill mining level 3 สามารถขุด coal ได้ด้วยนะครับ ขุดถ่านหินได้ด้วยนะครับ ดีมากเลยปั่นแบบปัดปั๊บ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 เป็นเบเบดเลย มี skill ขุดเหมืองอย่างเดียวดีตรงนี้ตรงที่น้องจะได้โฟกัสกับการขุดเหมืองอย่างเดียวนะฮะไม่ทำอย่างอื่นเลย ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับสำหรับผม ริปไทโลใช้ได้เช่นกัน แต่ก็จะไม่สู้เจ้าน้องเต่านะฮะเพราะริปไทโลมันจะมีจุดไฟมีการเผาไฟด้วย แต่ว่าในเหมืองของคุณน่ะก็มีตัวเนี้ยติดไว้สักตัว2ตัวก็ได้นะครับถ้าเป็นกลางเกมนะกลางเกมเพราะว่าบางที เรา ใส่สมมุติว่ามี10ฐานมี10ตัว ใส่ตัวนี้สัก2ใส่ตัวเต่านี่มันก็เต่าปะวะ <laughs> ใส่ตัวนี้สัก2ใส่ตัวเต่าเมื่อกี้สัก3นะครับเพราะว่าเผื่อเวลาเราเผา จะเผาถ่านเผาหินพวกเนี้ยก็จะได้น้องตัวนี้จะได้มาทำงานให้นะครับ ส่วนที่ที่เหลือก็เอาไว้แบบปลูกผักรดน้ำประมาณนี้ ต่อไปเป็นตัวท้ายเกมไม่มีใครสู้พี่บ่าวคนนี้ได้แน่นอนฮะ นี่ พี่บ่าวมนุษย์อวกาศ แอส เตกอนนะครับแอสเตกอนมี skill mining level 4ขุดแบบสุดโหด และได้ความเท่ด้วยนะฮะ ขุดดีที่สุดนะครับผมจะใช้ควบคู่ไปกับตัวนี้ มี skill ขุดเลเวล4เหมือนกันแล้วก็มันจะมีทุยแล้วก็จะมี skill พ่นไฟเลเวล3ด้วยนะครับสำหรับท้ายเกม2ตัวนี้ คุ้มค่าสำหรับ เอามาทำเหมืองนะครับ อ่ะต่อเนื่องกันไปเลยถ้าคุณจะทำเหมืองคุณก็ต้องเมื่อคุณจะทำเหมืองนะครับคุณก็จะต้องมีตัวเผาไฟนะครับตัวเผาไฟที่ผมแนะนำต้นเกม ก็นี่เลย ฟอกพาร์ค ง่ายสุดหาง่ายสุดต้นเกมนะฮะไม่ต้องคิดมากฟอกฟาร์กไปเลยต่อไปกลางเกม อ่ะกลางเกมผมจะใช้อาร์ซ็อกซะส่วนใหญ่นะครับในการเผาไฟ แต่วงเล็บว่าอาร์ซ็อก เน้นใช้งานนะครับอย่าลืมเน้นใช้งานอาร์ซ็อกใช้กับเหมืองนะครับเหมือง อย่าเอาไปใช้ที่บ้านเพราะว่าน้องจะไปตัดต้นไม้ <laughs> จะไปแย่งคนอื่นตัดต้นไม้นะฮะ ในเหมือง ถ้าจะใช้ก็เรียกมาได้ประมาณนี้ตัวกลางเกมไม่มีอะไรมากต่อไปตัวท้ายเกม จริงๆเจ้า2ตัวนี้ใช้เผาไฟได้เหมือนกันนะครับแต่ความคิดผมก็คือมันตัวใหญ่ไปหน่อย พอตัวใหญ่ไปหน่อยแล้วมันจะบั๊กเยอะ มันตอนนี้เลยใช้งานยังไม่ค่อยได้ ต่อให้มี skill เผาไฟเวล3นะครับ ถ้ามี skill เผาไฟเวล3แล้วมาถึงจุดที่สามารถจับพวกนี้ได้แล้วเนี่ยผมว่ามา ตรงนี้ดีกว่า นี่ มาเจ้าเต่าดีกว่าพอเป็นท้ายเกมนะฮะ พอเป็นท้ายเกม พอเป็นกลางเกมสิไม่ใช่ท้ายเกม กลางเกมพอเป็นท้ายเกมได้แล้วก็นี่เลย ทำฟาร์ม ผสมเอาบัสมัตมาก็ได้ หรือถ้า คุณอยากได้แบบ รวดเร็ว ตัวนี้เลย number one เรื่องการเผาไฟแล้วก็ number one เรื่องการติดบั๊ก <laughs> ติดบั๊ก number one ที่1ติดบั๊กเก่งมากเพราะตัวน้องใหญ่โคตรใหญ่มาก ใหญ่สุดๆแต่ว่าถ้าคุณทำเหมืองแบบนี้ แบบโล่งๆแบบนี้ได้ไม่มีปัญหาฮะไม่ค่อยติดบั๊กเท่าไหร่ใช้คำว่าไม่ค่อยติดบั๊กเท่าไหร่น้องแต่ว่าน้องเวลานอนชอบไปโผล่บนหลังคา ก็ถ้าโผล่บนหลังคาก็ทำบันไดลงมาซะแต่ผมขี้เกียจแล้วผมไม่ได้รีบมากก็เลยใช้พี่บัสสมัตใช้พี่บัสสมัตเอาก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าน้อง ไม่มีงานเผาน้องก็มาขุดพอน้องมีงานเผาน้องก็จะมาเผานะฮะ ง่ายดี อ่ะ ต่อเนื่องจากเหมืองไปเลยนะครับ สังเกตว่าเรายังไม่มีตัวเคลื่อนย้ายซึ่งตัวเคลื่อนย้ายที่ดีที่สุดในเกมนี้นั่นก็คือตัวนี้นี่ Hellsephi ไม่ได้เป็นตัวหายากด้วยหาได้ตั้งแต่ต้นถึงกลางเกมเลยเดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะครับมี skill เคลื่อนย้ายเลเวล3เลยและเป็นอันเดียวด้วย เป็นตัวเดียวที่มี skill เคลื่อนย้ายเลเวล3ถึงน้องวัมโป้2ตัวนี้จะมี skill เคลื่อนย้ายเลเวล4นะครับแต่งานหลักของน้องคือตัดไม้แล้วทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เคลื่อนย้ายเหมือนใครก็ไม่รู้ที่หูยาวๆเดี๋ยวเหมือนใครก็ไม่รู้ที่หูยาวๆที่มี skill งาน craft เลเวล4แล้วชอบไปขุดเหมืองนั่นนะ <laughs> ตัวนี้ดีมากครับจับมาสักตัว2ตัวแล้วผสมเอาก็ได้หาได้ตอนกลางคืน นี่ตามพื้นที่นี้เลย หาได้ไม่ยาก มันหาได้ไม่ยาก หรือว่าถ้ายังหาไม่ได้ ใช้เป็นผมใช้เป็น น้องแลมบอลไปก่อนแก้ขัดได้ ผมกล้าพูดว่า แลมบอล เคลื่อนย้ายดีกว่าอนุวิทย์ <laughs> เพราะว่า ประสบการณ์ตรงเหมืองนี้เลย ผมใช้อนุบิสเกือบทั้งหมดเลย แล้วอนุบิสก็จะตีเนี่ย ตีหินตีแร่ตีอย่างเดียวเลย ไม่ย้ายเลยเนี่ย ก็จะเหลือเป็นเศษอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลย ผมก็เลยเก็บอนุบิสไปสักส่วนหนึ่ง เอาแลมโบมาแลมโบก็ย้าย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  ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ แนะนำเจ้า Hell Sapphire ดีที่สุดนะครับ ในการเคลื่อนย้าย ใช้ได้ทั้งบ้านเราแล้วก็เหมืองนะฮะ ใช้ได้ทั้ง2อย่างเลย มา และส่วนต่อไปนะครับ จะเป็น ฟาร์มพืชนะครับ ตัวที่ผมแนะนำก็คือเจ้านี่ตัวที่หาง่าย น้องเพทเลีย เปิดให้ดู น้องเพทเลียนะครับ มี skill ปลูกพืชเลเวล3ไอ้เดี๋ยวเราต้องลำดับปะ ลืมต้นเกมนะครับ เราใช้น้องตัวนี้ก่อนก็ได้ฟลอปปี้นะครับ ปลูกพืชเวล1เก็บเกี่ยวเวล1ตัวที่สำคัญในการทำฟาร์มพืชนะครับ ก็ต้องมีปลูกกับเก็บเกี่ยวนะครับเลเวล1หรือจะเป็นเจ้าลิงตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เจ้า chipmunk ตัวนี้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หาค่อนข้างง่าย ตัวต่อไปเป็นกลางเกม กลางเกมก็คือเจ้าเพชรเลียของเรานั่นเองนะครับ มี skill ปลูกพืชเลเวล3ไม่ได้หายากนะครับ ตัวเนี้ย หรือว่าจะไปสู้บอสเอาก็ได้ แต่คำแนะนำของผมก็คืออย่าเอาตัวบอสมาเลย ตัวที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ มันจะ bug <laughs> มันจะ bug เก่งมาก เอาตัวธรรมดามาดีกว่าผสมเอาก็ได้ มี skill ปลูกพืชเวล3เก็บเกี่ยวเวล2เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ใช้ได้ยัน end game อะตัวเนี้ยเอาจริงๆ ส่วนตัวต่อไปที่ดีที่สุดสำหรับการปลูกพืชนั่นก็คือเลลิน มี skill ปลูกพืชเลเวล4 skill เก็บเกี่ยวเลเวล2มีตัวนี้ครบจบเลยฮะทำยาได้ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำยากันหรอกมั้ง แต่ถ้ามีไว้ก็ดี ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อ่ะ ปลูกพืชเสร็จก็ต้องมีตัวรดน้ำตัวรดน้ำ หลายคนอาจจะมีปัญหาซึ่งผมด้วย ตัวรดน้ำต้นเกม นี่พี่เป็ด ใช้ได้ แล้วก็เพนกวิน ใช้ได้ไม่มีปัญหาเพนคิงก็โอเคเพนคิงนี่เป็นถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆสำหรับต้นเกมเลยนะฮะ ถ้ามีไว้ก็ดีเอามาใส่เลยใช้ได้เยอะๆเลยดีมาก แต่ตัวที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้ว ใช้ได้ทั้ง กลางเกมถึงท้ายเกมเลยอะ ดีที่สุดเลย ยกให้ number one นั่นก็คือเจ้าเซอร์เฟนนะครับ มี skill รดน้ำเลเวล2แค่เลเวล2แต่ว่าเป็น skill รดน้ำเดี่ยวและน้องตัวไม่ใหญ่นะครับ นั่นก็คือลด อาการ bug ได้ ผมใช้ตัวนี้ตั้งแต่ ต้นเกมยันตอนนี้เลย เพราะว่าน้องไม่ bug นี่ ยังให้เห็นอยู่เลยเนี่ย น้องไม่ bug แต่ถ้า จะใช้แบบเน้น เร็วเน้นคุณภาพจริงๆ ต้องออกแบบฐานดีๆฮะ จะใช้เจ้านี่ก็ได้ อาซูโรฟ ตัวปกติใช้ได้อยู่แต่ก็จะบั๊กบ่อยกว่าเจ้า เซอร์เฟนนิดนึงนะฮะอย่าไปพูดถึงตัวบอส ถ้าตัวบอสบั๊กแน่นอนกล้ารับประกันเลย ส่วนตัวที่ ตัวนี้ ไม่แนะนำนะครับ น้องตัวใหญ่แล้วน้องบั๊กเก่งมาก แล้วน้องจะชอบไป เก็บหินเสียมากกว่านะครับ <laughs> จริงๆจะเห็นได้เลยว่ามันเดินคาบหิน มันไม่รดน้ำต้นไม้ อ่ะ ตัวท้ายเกมที่ดีที่สุด ในการรดน้ำแต่ว่า ใช้งานไม่ได้เรื่อง <laughs> ก็คือเจ้านี่นะฮะ ที่เกลดอสเรา skill รดน้ำเลเวล4เร็วมากเร็วก็จริงแต่ว่าตัวน้องใหญ่และ bug ซึ่งจากความเห็นผมก็คือ รดน้ำมันไม่ได้เป็นตัวที่ต้องใช้ทักษะเลเวลสูงขนาดนั้นนะฮะ รดน้ำมันไม่ต้องรีบก็ได้ ยกเว้นถ้าเป็นแบบไฟอ่ะไฟรีบได้เหมืองรีบดีอะไรประมาณนี้แต่รดน้ำไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ฮะ เอาล่ะ แล้วเราก็จะมาถึงจุดไฮไลท์ของเรากันนะครับ นั่นก็คือลูกพี่อนูบิสที่มี skill craft level 4กันนั่นเองนะฮะ ตัวที่มี skill craft ที่ดีที่สุดนะฮะ ไล่จากต้นเกมก่อน ต้นเกม นี่ง่ายสุด นี่ 2ตัวนี้เลยฮะ ไก่ทำไม่ได้ 2 ตัวนี้ต้นเกม ใช้ไปเรื่อยๆยันกลางเกมได้เลย นี่ กลางเกมผมใช้ตัวนี้นะครับ น้องลูปมูล หาได้ตอนกลางคืน หาได้ไม่ยากหาได้ทุกคนน่าจะเคยเจอกันอยู่แล้ว ดีมาก มีไว้ในฐานสัก2ตัว3ตัวก็ได้เพราะกลางเกมไม่ได้จำเป็นต้องใช้ ตัวเยอะ มีเยอะไปก็ไม่ได้ใช้นะฮะ ส่วนท้ายเกมก็ตามสูตรเลย Anubis ข้อแนะนำของ Anubis นะครับ ที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือนี่คือฐานหลักของผม จะไม่มี stone pit หรือตัวขุดเหมืองที่ไหนสักที่แน่นอนนะฮะ นี่ตอนแรกผมมี ที่ขุดเหมืองตรงนี้ผมเอาออกไปแล้ว แล้วเวลาสร้างบ้านถ้าเขตบ้านของคุณไหนวะเนี่ยเขตบ้านของคุณมีหิน หาอะไรมาทับ เพราะว่าถ้าหินเกิดปุ๊บอนูบิสมันจะแห่กันไป
巨人だ。
มันจะแห่กันไปขุดแร่นะครับ มันจะแห่กันไปขุดหินหาอะไรสร้างทับมันซะ <laughs> ไม่งั้นอนูบิสมันชอบมากเลยชอบขุดหินมาก ต่อให้มีเหมืองหินแล้วมีอนุบิสแบบ 4 5 6 ตัวมันก็จะไปออกันตรงนั้น แล้วก็จะไปย้ายหิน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 นะฮะข้อแนะนำของผมก็คือเอาออก แล้วก็มีอนุบิสในฐาน ถ้าคุณมีอนุบิสได้แล้วก็อาจจะเป็นกลางเกมท้ายเกม แล้วก็อนุบิสมาสัก 4 5 6 ตัว กำลังโอเค เพราะว่าการสร้างอันนี้ทีหนึ่งมันได้ตั้ง 4 ตัวเนี่ย เล่เข้ามาเนี่ย 4 ตัว ทุกคนก็จะมาออกันได้ แล้วทำงานอย่างเร็วโคตรเร็วมากๆ อ่ะข้อแนะนำของผมสำหรับอนุบิสก็มีเท่านี้ไปแก้ปัญหามาให้แล้วก็คือ เอาที่ขุดหินออกนะครับ แล้วก็อย่าให้มีหินเกิดในบ้านคุณเด็ดขาด สำหรับตัวคราฟ ที่ดีที่สุดก็ยกให้อนุบิสนะครับ มีอะไรอีก อ่ะต่อไปจะเป็นข้อแนะนำเกี่ยวกับ Pal ที่เหมาะที่สุดสำหรับจะเอามาใส่ในคอกนี้นะฮะ มา คราวนี้จะง่ายๆเลย ตัวแรกก็คือพี่วัว พี่วัวของเราก็สร้างนม ไก่สร้างไข่ผึ้งสร้างน้ำผึ้ง ทั้ง3ตัว แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ถ้าหามาใส่ได้ก็เอามาใส่ไว้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องรีบเป็นตอนท้ายเกมเอามาใส่ไว้ เพราะว่าน้องผลิต High Quality Clothes นะครับ เป็นผ้าที่เอาไว้สร้างของในช่วงท้ายเกมนะครับ ซึ่งหลังๆมันค่อนข้างจะผลิตยากมาก มีน้องตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ ช่วยได้เยอะจริงๆ เอามาใส่ไว้สักพักนึงพอมีผ้านี่เยอะแล้วค่อยเอาออกก็ได้ และข้อแนะนำของผมเห็นหลายๆคน เหมือนโดนดัก ผมก็โดนดักมั้ง ให้ใช้ตัวนี้ ให้เอาตัวนี้มาไว้แล้วน้องจะสร้างจะขุดหาบอลหาลูกธนูหาอะไรได้เต็มไปหมดเลย ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องฮะ คือต้นเกมของพวกเรามันไปไวมากอะบอลเดี๋ยวแป๊บๆก็ไม่ได้ใช้ ใช้อย่างมากก็คือธนู ซึ่งธนูมันเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆอยู่แล้ว เราเก็บกล่องเราก็ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่พอก็เอามาใช้แก้ขัดไปก่อนก็ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่ น้องแมว2ตัวนี้นะครับ ที่ผลิตเหรียญ คำแนะนำของผมคือไม่ต้องนะฮะ ต่อให้แบบว่าคุณยัดไอ้แมวเป็น10ตัวเข้าไปในนี้ได้อะนานมากกว่าจะได้สัก1,000หรือ 5 6 7 800 นานมากไม่ต้องนะฮะ ใช้วิธีเอาขายตะปู แล้วเอาไปขาย NPC รวยเร็วกว่าเยอะบอกเลยฮะ สำหรับการทำฟาร์มคอกตอนนี้ก็หมดแล้ว มีตรงไหนอีก เอาละครับเราก็มาถึงส่วนสุดเกือบสุดท้ายแล้วที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็คือนี่ น้ำแข็ง ตัวสร้างความเย็น สำหรับผม number one คือน้อง Foxicle ตัวน้ำแข็งนี่ไม่ต้องซีเรียส หาอะไรก็ได้ที่เป็นน้ำแข็งและตัวเล็กจริงๆเพนคิงใช้ได้ แต่ว่าต้องจับแล้วมาโยนใส่หน่อยเพราะว่าน้องมี ทักษะหลายทักษะเราต้องกดตัว V อ่ะแบบเนี้ย อ้าว กดไม่ได้ กดเนี่ย อุ้มมาอย่างนี้แล้วก็มาจ่อ แล้วก็โยนใส่ปาก น้องก็จะได้มาจ่อแต่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าได้ Foxicle มาก็ จบเลยจบทุกปัญหาได้หรือถ้ายังไม่มีก็ใช้ เจ้าเม่นตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับ ดีมากเพราะว่าน้องตัวเล็กน้องไม่บั๊ก ต่อให้มี skill cooling แค่หนึ่งก็ใช้ได้ผมใช้ตัวนี้ยันท้ายเกมเลยฮะ เพราะว่าเกมนี้ตัวที่มี skill น้ำแข็งส่วนใหญ่มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันก็ตัวยาวอ่ะอย่างไอเนี่ยชิเลตอ่ะตัวมันยาวมัน bug อันนี้ก็ใช้ได้แต่ก็นั่นแหละตัวใหญ่แล้วก็มี skill ตัดไม้อีก ก็เท่านี้สำหรับน้ำแข็งไม่มีอะไรมากอ่ะต่อไปตัวไฟฟ้า ตัวไฟฟ้าที่ดีที่สุดก็คือ พี่โอเซิร์กของเรานั่นเองฮะ มี skill ไฟฟ้าเลเวล4โอเซิร์ก มี skill ไฟฟ้าเลเวล4แต่ว่าต้องผสมเอาเองหรือจะไปจับก็จับค่อนข้างยากนะครับต้องบินไปค่อนข้างไกลผสมเอาง่ายกว่า ดีที่สุดแล้ว ลองลงมา อย่าได้คิดจะใช้ พี่ไดโนเสาร์คาร็อก น้องตัวใหญ่โคตร ตัวใหญ่หัวทะลุจักรวาลออกไปเลย อ่ะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ น้องที่ไม่ค่อยมีปัญหาแต่จำไว้ว่าเกมนี้นะตอนนี้ตัวที่บินมักจะมีปัญหานะครับน้องก็มีปัญหาเหมือนกันชอบไป จอด ทำไฟฟ้าแล้วก็ติดบั๊ก ตัวนี้ใช้ได้นะครับถึงผมจะไม่เคยใช้ก็เถอะเพราะว่าผมรู้ตัวอีกทีผมก็ได้โอเซิร์กมาแล้ว ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับมี skill level 2แล้วเป็นตัวเล็ก ประมาณนี้เพราะว่าต้นเกมคงยังไม่ได้ใช้ไฟฟ้ากลางเกมนู่นถึงจะได้ใช้ไฟฟ้าใช้โอเซิร์กกับเจ้าหมาไฟฟ้าเมื่อกี้ก็ได้ หรือถ้ายังไม่มีจริงๆก็เอาไอ้อันเนี้ยไปตั้งตรงจุดที่มันโล่งๆอันนั้นก็จะกันบั๊กได้ระดับหนึ่งนะฮะ หมดแล้วอนุวิทย์ทำเสร็จแล้ว1,000 กว่าอัน <laughs> โอ้ไม่หนักด้วย ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะหมดแล้วเท่าที่นึกออกไม่น่ามีอะไรแล้ว สำหรับ ตัว Pal ที่ดีที่สุดในแต่ละหน้าที่นะครับในฐานของคุณ ก็ถ้ามีคำถามอะไร สอบถามมาได้เลยนะครับ ถ้าผมรู้ผมจะตอบให้ ผมยินดีแชร์ความรู้ที่ผมมีเกี่ยวกับเกมนี้ให้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อความเห็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ บางคนอาจจะมีทริคที่ดีกว่าก็มาแชร์กันได้ มาบอกกันได้ผมไม่ได้มาขิงว่าวิธีของผมดีสุดนะฮะ แค่ผมใช้วิธีนี้อยู่เฉยๆ และอยากมาแชร์ให้ทุกคนรู้นะครับ ก็ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ อยากให้ทำคลิปอะไรบอกมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย